สวัสดีครับสำหรับช่วงหน้าร้อน ปัญหาของการปลูกผักไฮโดรโปนิกในกล่องโฟม ก็คือผักของเราจะเหี่ยวเฉานะครับ เพราะอากาศร้อนจัด ปลูกผักยังไงผักก็ไม่สวย ผักไม่โต ผักโตช้า และมีปัญหาอีกหลายอย่างนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาทำการกางสแลนพรางแสงแดดให้กับผักไฮโดรโปนิกของเรานะครับ ซึ่งตอนนี้อากาศร้อนนะครับ ผักเขาเหี่ยวเราจะต้องทำการกางสแลนนะครับ ง่ายๆเลยนะครับสำหรับการทำสแลนพรางแสงแดด การพรางแสงให้กับผักนั้น เราควรจะใช้สแลนพรางแสงที่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เราอย่าใช้การพรางแสงเยอะ ถ้าเราพรางแสงเยอะนะครับ ผักของเราจะไม่ได้รับแสงเต็มที่ หรือได้รับแสงน้อยนะครับ ผักก็จะโตไม่สวยนะครับ หลังจากที่เราได้สแลนมาแล้วนะครับ เราก็จะทำการมาตัดให้มีขนาดเท่ากับโรงเรือนของเรานะครับ ที่เราจะกางสแลน วันนี้ผมจะทำการกางสแลน อ่าแล้วให้มันสามารถลูดเข้าลูดออกได้นะครับ ถ้าแดดร้อนจัดเราก็พรางแสงด้วยสแลน แต่พอแดดเริ่มอ่อนเราก็เปิดออกให้เขารับแสงปกตินะครับ โดยวันนี้เราจะใช้ตัวล็อกนะครับ ที่มีรูสำหรับเชือกสอดเข้าไปด้านในได้นะครับ แล้วเราก็จะใช้ตัวล็อกนะครับ ทั้งสองด้านนะครับ โดยใช้ด้านละห้าตัวนะครับ เราจะใส่ทั้งสองด้านเลย อันนี้คือตัวล็อกของเรานะครับ หลังจากนั้นเมื่อเราใส่ตัวล็อกเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะสอดเชือกนะครับ เราก็จะทำการสอดเชือกนะครับ เข้าไปในตัวตัวล็อกของเรานะครับ โดยทำทีละด้านนะครับ เราจะใส่เข้าไปทีละด้านเสร็จแล้วนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะนำสแลนที่เราสอดเชือกเสร็จแล้วเนี่ย นำไปขึงนะครับ ไปขึงตรง แปลงผักของเรานะครับ ซึ่งขั้นตอนการขึงตัวสแลนตัวนี้นะครับ เราก็จะต้องกะระยะให้ดีนะครับ โดยจะต้องให้เชือกของเขาเนี่ยตึงนะครับ ถ้าหย่อนเกินไปนะครับ สแลนของเราก็จะตกมาที่พื้น หรือจะมาโดนผักของเรานะครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้อง กางสแลนแล้วก็ดึงเชือกเนี่ยให้มัน ให้มันตึงเข้าไว้นะครับ เราก็จะทำทีละด้าน เมื่อทำด้านที่หนึ่งเสร็จ เราก็จะไปทำด้านที่สองนะครับ โดยใช้เชือกเนี่ยสอดเข้าไปเหมือนกันนะครับ แล้วก็มัดขึงให้แข็งแรงนะครับ อันนี้เป็นการ ทำง่ายๆนะครับ โดยไม่ต้องใช้อะไรมากมายนะครับ ไม่ต้องมีตัวช่วย เราสามารถทำคนเดียวได้เลยนะครับ ตัวนี้ เราก็จะมัดนะครับ ถ้า ดูแล้วว่าเขายังไม่ตึงนะครับ เราก็ควรจะปรับใหม่นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น อีกโรงเรือนหนึ่งนะครับ ที่โดนแดดเต็มๆเลย โรงเรือนตัวเนี้ย จะโดนแดดตั้งแต่เช้าถึงเย็นนะครับ เพราะว่าเขาจะอยู่ทางด้านที่พระอาทิตย์ตกพอดีนะครับ เพราะฉะนั้นโรงเรือนตัวเนี้ยผมก็จะกางสแลนให้เขาเหมือนกัน โดยการกางสแลนก็เหมือนเดิมนะครับ ทำทีละด้านนะครับ ใช้เชือกสอดเข้าไปในรูของตัวล็อกนะครับ ให้ครบทั้งห้าตัวแล้วเราก็ทำการ ขึงเชือกนะครับ ให้ตึงทีละด้าน ทีละด้านไปแบบนี้นะครับ ด้านแรกเสร็จก็ลองเทสดูทดสอบดูเรียบร้อยแล้ว เราก็ไปทำด้านที่สองนะครับ แบบนี้ ซึ่งการทำการเลือกใช้สแลนนะครับ บางคนอาจจะสงสัยว่าสีเขียวหรือสีดำนะครับ แต่ส่วนตัวผมแล้วผมคิดว่าเราสามารถใช้สีดำหรือสีเขียวก็ได้นะครับ ขึ้นอยู่กับว่าเราจะ พรางแสงกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ แต่ถ้าจะให้ดีก็คืออย่างที่ว่าเราต้องใช้การพรางแสงประมาณสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ให้เขาได้โดนแดดบ้างนะครับ ซึ่งความร้อนจากส่วนหนึ่งก็จะกรองมาจากแผ่นพลาสติกนะครับ ที่คลุมหลังคาอยู่แล้วนะครับ นี่นะครับสแลนที่เรากางเสร็จเรียบร้อยแล้ว หน้าตาก็จะออกมาแบบนี้นะครับ ง่ายๆ เรามาทดสอบกางดูนะครับ นี่เห็นไหมครับ ถ้าแดดออกเราก็สามารถกางออกมาแบบนี้ได้ ผักของเราดูสดชื่นนะครับ ผักของเรานะครับ เราเวลาเวลาไหนที่เราควรจะกางสแลนก็คือ เอาจริงๆก็คือน่าจะประมาณสักเที่ยงนะครับ ตั้งแต่เที่ยงไปจนถึงสักสี่โมงเย็นนะครับ ถ้าอากาศร้อนปกติเนี่ยก็จะประมาณนี้ หรือถ้า ดูแล้วว่าช่วงไหนที่แดดไม่มีนะครับ แดดมัน จะหมดละ เราก็สามารถเปิดออกได้นะครับ เราจะไม่ทิ้งสแลนไว้ทั้งคืนนะครับ เราก็จะกางออกนะครับ หลังจากที่เรากางสแลนเสร็จ เราจะสังเกตดูว่า ผักของเรามันมีความ เหมือนมีความเขียว เหมือนเขายิ้มนะครับ ดูจะสดชื่น แล้วก็จะไม่ค่อยเหี่ยว ไม่ค่อยเฉาในตอนกลางวันนะครับ เพราะเราพรางแสงให้เขาแล้ว เห็นไหมครับ วันนี้ ใช้วิธีการทำง่ายๆสำหรับการกางสแลนนะครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้ ถ้าเพื่อนๆชอบหรือสนใจนะครับ เกี่ยวกับการทำสแลน สามารถคอมเมนต์มาสอบถามกันได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมสุดท้ายฝากคอมเมนต์ ฝากกดกระดิ่ง กดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปดีๆออกมาให้เพื่อนๆได้รับชมอย่างนี้นะครับ ขอบคุณครับ